โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสไลม์กันนะคะ เป็นสไลม์ทั้งสองสูตรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูสูตรแรก อันนี้นะคะจะเป็นเขียวใบเตยนีออนนะคะ อาจจะดูไม่ออกนิดนึงนะว่ามันนีออนนะ แต่ที่จริงมันแบบนีออนมาก แล้วเราไปแบบใส่กับแสงแดดนะคะ แล้วมันก็นีออนด้วยอ่ะ อันนี้แบบใบเตยนีออนนะคะ พุดดิ้ง พุดดิ้งกับมีฟลูฟลูเนื้อแน่นๆ เห็นบ้าง ไปเลยค่ะเธอโอเค เห็นไหมเนี่ย มืดมากเลยถ่ายที่โรงเรียนแผ่แผ่บาง แผ่บางได้ยากกว่านี้นะคะ ก็ยืดอ่ะ ถามว่าติดมือไหมมันก็ติดมือนะคะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นอ่ะ แล้วก็ดีมากให้ดู ยืดมากมากเลยนะคะ ก็ มันแล้วมันก็ฟินสุดๆเลยนะ ให้ดูความเด๋มันเด๋มากๆมากๆเลยนะคะ โอเค เราเพิ่งไปล้างเครื่องมานะคะ วิดีโอมันอาจจะแบบหายไปบ้างก็ขออภัยนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นสูตรใสค่ะ กับมีปีโป้นะคะ ก็เอาวางไว้ข้างๆกันกันนะ โอเค ต่อไปจะเป็นสูตรกัมมี่ปีโป้ นะคะ อันนี้เราไปซื้อมาแต่ว่าเราใส่ส่วนผสมเพิ่มเติม นิดนึง โอเค กัมมี่ปีโป้มันจะแบบนิ่มไม่ค่อยนิ่มมากนะคะ มันใสอ่ะ เห็นกันไหมอ่ะ เฮ้ยมันมืดมากเลยอ่ะ ทำไมสีนี้มันมืดจังเลย มันไม่เห็นน่ะ ต้องเอาไว้ข้างบนแล้วแหละ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นสายแบบ กัมมี่ปีโป้ที่จริงสีสวยมาก มี glitter ด้วยนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็ สีในกล้องโคตรดำเลยอะแต่ว่าสีจริงมันก็ยังขาวใสสะอาดนะ ใสมากค่ะ โอเคก็ ตัวนี้ไม่ค่อยยืดนะคะ ก็ถามว่ายืดได้เยอะไหม ก็ โอเคละ เอเห็นดีเลย โอเคนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็นะคะทั้งสองสูตรนี้เราไม่ขายสูตรไม่แลกสูตรไม่แจกสูตรไม่อะไรทั้งนั้น อย่าลืมกดไลค์และสับตะไคร้ตรงแถบด้วยนะคะ ก็มาจะแบบสับตะไคร้กันด้วยนะจ๊ะตรงนี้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 โอ้ย เนี่ยสับตะไคร้อยู่ตรงไหนก็ช่างเถอะแต่ว่าอย่าลืมกดสับตะไคร้กัน กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิด ถ้า ดูกันแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้คนอื่นดูด้วยนะคะ กดแชร์เลยค่ะ โอเค บ๊ายบาย